ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ครับยิ่งผู้เสียหาย มาอะไรครับมาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเสียหายยังไงมาขอความไอ้นี่จากผมว่าทำยังไงจะดำเนินจะต้องขั้นตอนในการจะเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงอะไรยังไงพอเขามาอธิบายให้ผมฟังเนี่ย มันก็ไม่มีไง มันก็ไม่มีไง เพราะอะไรครับเพราะจากที่ผมฟังเนี่ย เสียหายมากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ยิงแอด คือเสียเงินค่ายิงแอดโฆษณา แต่คำถามว่าเสียเงินค่ายิงแอดโฆษณาเนี่ยมันเกี่ยวกับบริษัทดิไอคอนไหมล่ะ นะครับบริษัทก็ดำเนินตามผู้ที่ขายตัดราคาค่ะขายตัดราคาจับได้เป็นคดีกับบริษัทนะครับเลยแค้นพยายามเท็จครับใช่นะครับถูกต้องไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับบริษัทนะครับ ถามว่าบริษัทเขามีคอร์สฟรีไหม มีไหมคอร์สฟรีนะครับที่ไม่ต้องไปเสียเงินยิง ad คอร์สเรียนฟรีอ่ะเขามีไหม มี แล้วก็มีแม่ทีม ไปเก็บเงินค่าสอน นะครับมีไหมก็มี อ่ะก็คุณก็เลือกเอาได้นี่ ระบบของบริษัทมี หรือคุณจะไปเรียนกับเขาคำถามและถามว่าวันนี้เฮ้ยการที่ไปบอกว่าอะไรสอนออนไลน์98 บาท97 บาทอะไรคือการหลอกลวงคำถามคือเขาหลอกลวงตรงไหนครับ นะครับ วันนี้เขาบอกว่าเขาจะสอนคุณ ในการเล่น TikTok ในการติดตะกร้า TikTok การขายบน TikTok ถึงเวลาเขาสอนคุณตามนั้นป่ะ เก็บเงินเขาเก็บเงินคุณ98 บาทเนี่ยแล้วเขาสอนคุณตามนั้นป่ะ ถ้าเขาสอนเขาหลอกอะไรครับ เขาสอนแล้วเขาหลอกอะไรครับ เมื่อเขาสอนเสร็จเขาก็นำเสนอไง ว่าหลังจากที่คุณเรียนไปแล้วน่ะคุณสามารถเอาวิชาเนี้ยนะครับ ไปทำธุรกิจอะไรได้เช่นคุณมีสินค้าเองคุณก็เอาสินค้าไปติดตะกร้าได้อะไรได้หรือคุณมีสินค้าบริษัทอื่นคุณก็ไปทำได้แต่ถ้าคุณไม่มีสินค้าเรามีในสินค้าของเรานำเสนอให้ แล้วมันผิดตรงไหนครับถามหน่อย แต่ถ้าวันนี้นะ ประกาศ สอนออนไลน์นะครับ98 บาท97 บาทอะไรก็แล้วแต่ แต่ถึงเวลาไม่ได้สอนจริง อันนี้ผิดอันนี้หลอก นะครับ เริ่มสงสารบอสนะครับ คนที่ไปเรียน89 บาทแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนบริษัทถูกต้องที่สุดที่พี่พูด ถูกต้องไหมอันนี้เราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงไม่ใช่บอกเฮ้ยวันนี้เขามีเจตนาหลอกมาตั้งแต่ต้นเขาไม่ได้มีเจตนาหลอก นะครับ อ่ะก็ในเมื่อสอนเสร็จแล้วก็ไปสามารถติดตามกันได้คุยกันได้อะไรกันได้ นะครับเขาสอนจริงก็จบครับคุณต้องการอะไรครับคุณจ่ายเงิน98 บาท เพื่อต้องการเรียน แล้วคุณได้เรียนแล้วเขาสอนแล้ว แล้วเขาหลอกคุณตรงไหนครับ ช่วยตอบผมหน่อยดิครับ ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ ถูกต้องไหมฮะแล้วถามว่าคนที่เข้าไปเรียน98บาทหรือเรียน97บาทหรือเรียนอะไรก็แล้วแต่ ถึงเวลาไม่ซื้อของบริษัทดิไอคอนเขาเก็บค่าเรียนเพิ่มไหม เก็บเพิ่มไหม ไม่เก็บเพิ่มกันอ่ะก็ไม่เก็บเพิ่มถูกต้องไหมแต่เขามีการนำเสนอ ถูกต้องไหม เขามีการนำเสนอส่วนคุณก็ตัดสินใจเอาสิครับ ถูกต้องไหมเฮ้ยสินค้ามาดีอ้าวก็ซื้อมาลองไปทดลองขายดูไม่ดีก็ว่ากันไปก็ไอ้นี่กันไปสิครับ ผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้คำถามคุณจากคุณจะซื้อสินค้าน่ะ จุดประสงค์ของการซื้อสินค้าคุณจะซื้อสินค้ามาทำอะไร นะครับ ซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้ เท่ากับโดนหลอก อันนี้ผมว่าปัญญาอ่อนแล้ว นะผมว่าปัญญาอ่อนแล้ว นะครับถ้าไม่พอใจบอสบอกนะครับคืนเงิน98บาทด้วยนะครับคนสอนนำเสนอว่าส่วนเรามีหน้าที่ที่จะตัดสินใจครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องไหมเขาสอนนะครับเรานะครับ เขาเก็บเงินเนี่ยนะครับ เขาเก็บเงินเพื่อจะทำการสอนถูกต้องไหมฮะเขาเก็บเงินเพื่อจะทำการสอนเพราะฉะนั้นเขาก็สอนก็จบครับแต่ส่วนหลังจากสอนเสร็จแล้วเขาจะมีผลิตภัณฑ์นั้นมานำเสนอผลิตภัณฑ์นี้มานำเสนอหรือผลิตภัณฑ์ไหนมานำเสนอเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นและผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าบางทีนะครับคนที่ไปเปิดคอร์สสอนออนไลน์เนี่ย เขาไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนด้วยเขาอาจจะมีผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นด้วย นะครับเช่นเมื่อจบแล้ว เอ้ยนำเสนอของดิไอคอนไม่เอาอ้าวงั้นนำเสนอเป็นเสื้อผ้านำเสนอเป็นเสื้อผ้าไม่เอางั้นนำเสนอเป็นขนม ได้ไหม ก็ได้หมดนะ ถูกต้องไหมก็อยู่ที่เราจะตัดสินใจหรือเปล่า แล้วจะบอกว่าเฮ้ยไอการที่แบบเนี้ยคือการหลอก นะเจตนาหลอกคือเจตนาอะไรมึงคิดเองจินตนาการเองมึงมโนเอง นะเพราะมึงคิดว่าตัวมึงเป็นทนายความ นะมึงอย่าคิดว่าทนายความมึงไม่ได้นี่ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เรื่องเกิดขึ้นบานปลายขนาดนี้ก็ต้องสอบสวนให้ครบทุกทางจะได้ไม่ตัดง่ายเหมือนกันคนเขาฉลาดนะครับที่เป็นตัวแทนได้ความรู้นะครับไปต่อยอดธุรกิจกับตัวเอง89บาทเรียนได้ตลอดชีพด้วยนะครับส่วนใหญ่ตัดสินใจลงทุนเองนะครับ ของผมเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้คุณเรียนเหล่านี้เชื่อเปล่าว่าคุณเรียนเนี่ย89บาทเนี่ยโคตรถูกเลย ตอนที่ผมสอนนะครับ2ชั่วโมงเองนะครับ2ชั่วโมงเนี่ยครับ ผมขายบัตรเท่าไหร่รู้ป่ะครับ 15,000 ครับ ตอนที่ผมสอนนะครับผมเปิดคอร์สสอนนะครับ 15,000 นะครับและรับแค่30คนด้วยครับ98 บาทนี่โคตรถูกเลย บอกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่บอกว่าเฮ้ย DSI เขาแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่แล้วไงช่วยตอบผมหน่อยครับ ว่ามูลฐานที่ DSI แจ้งคืออะไรคุณช่วยตอบให้ผมหน่อยฟังครับ DSI ยังตอบไม่ได้เลย อย่าว่าแต่ตัวคุณที่เอามาพูดเลย DSI ยังตอบไม่ได้เลย นะครับและไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้พวกทนายหางอึ่งทั้งหลายนะครับไม่ต้องตอบหรอกครับว่า DSI นะครับใช้ ข้อมูลหลักฐานอะไรในการแจ้งนะครับคุณตอบให้ได้ก่อน ว่าบริษัทดิไอคอนนะครับมีสินค้ากี่ชนิด นะครับและสินค้าของบริษัทดิไอคอนแบรนด์อะไร มึงตอบให้ได้ก่อนเถอะมึงตอบคำถามแค่นี้ พอเชื่อเลยครับ ว่าไอ้พวกทนายหางอึ่งพวกนี้แม่งไม่รู้สักตวง ว่าบริษัทดิไอคอนมีสินค้ากี่ชนิด ไม่ต้องพูดถึงแผนธุรกิจนะเอาแค่ตัวสินค้าอย่างเดียวนะ มีสินค้ากี่ชนิด และสินค้าของบริษัทดิไอคอนแบรนด์อะไรบ้าง มันยังไม่รู้เลย มันยังไม่รู้เลย และบางคนบอกว่าอะไรบ้างเอ้ยเนี่ยนะครับบริษัทดิไอคอนเห็นขายมาตั้ง 7-8 ปีผมไม่เคยเห็นได้ยินสินค้าเขาเลยไม่ได้อยู่ในตลาด มึงไปอยู่ในกะลาไหนมานะครับดีไม่ดีนะครับมึงน่ะกินสินค้าของบริษัทดิไอคอนไปแต่มึงไม่รู้ตัว เพราะอะไรครับเพราะผมเองผมก็ยอมรับครับ ถ้าเกิดดิไอคอน ไม่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับหรือไม่ได้โดนออกสื่อ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมรู้จักอ่ะมันคือสินค้าดิไอคอน เพราะมันไม่ได้ชื่อดิไอคอน คอลลาเจนมันชื่อบลูมชื่อบลูม ส่วนไอ้กาแฟน่ะ นะครับมันชื่อรูมใช่ไหม ROOM อ่านว่ารูมหรือเปล่า ไอ้กาแฟเนี้ยนะครับที่ผมจำติดตาและจำจิตได้คืออะไรครับ คือเขามีการไลฟ์สดนะครับมีสมาชิกเนี่ยคนหนึ่งนะครับเขาขายกาแฟแล้วเขาไลฟ์สดแล้วผมก็ปัดไปปัดไปเจอ แล้วที่ผมเอะใจแล้วผมหยุดดูนะอันนั้นผมยอมรับผมหยุดดูเหตุผลเพราะอะไรปะเขาชงด้วยน้ำเย็น คือนึกออกปะคือกาแฟปกติแหละนะครับผมก็เป็นคนกินกาแฟเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมเป็นคนกินกาแฟทีนวันแล้วบางครั้งนะครับคือต้มน้ำร้อนแต่ไม่ได้เสียบน้ำ นึกออกปะไม่ได้เสียบก็ไม่รู้ว่ามันร้อนถูกต้องไหม ก็เทใส่ปุ๊บแม่งแข็งเลย เป็นก้อนเลยยังไงมันก็ชงไม่ได้ กาแฟที่เรากินยังไงก็ชงไม่ได้ ถูกต้องไหมแต่ไอ้กาแฟยี่ห้อเนี้ยไอ้ ROM เนี่ย มันชงด้วยน้ำเย็นแล้วแถมละลายด้วยเว้ยเฮ้ย ผมก็นั่งดูเขาชงอ่ะ แล้วเขาก็ชง ชงด้วยน้ำเย็นอ่ะเขาชงเสร็จเขาก็กิน ผมก็ฮะ กาแฟชงด้วยน้ำเย็น แต่ผมก็บอกตรง ผมไม่รู้ว่าเป็นของบริษัทดิไอคอน แต่ผมรู้ว่ามันเป็นยี่ห้อ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ผิดก็คือ Room เพราะมันขึ้นด้วยตัว R